ความสุขคืออะไร ความสุขมาจากไหน แล้วทำยังไงให้มีความสุข บทวิเคราะห์เล็กๆน้อยๆที่เราได้พบเจอนั้น อาจจะมาจากหลายหนังสือที่เราเคยอ่าน หรือจะมาจากประสบการณ์ที่เราเคยฟังจากหลายๆท่าน เราเคยถามตัวเองไหมว่าความสุขของเราคืออะไร
ความสุขของเราคือการที่ได้นั่งกินข้าวด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว และเป็นจังหวะพอเหมาะพอเจาะจริงๆ กับการที่เราเดินเข้ามาในห้องสมุด แล้วเดินเข้ามาในล็อกนี้ เจอกับหนังสือที่มีชื่อว่าความสุขที่ไม่เคยหายไป The Happiness ผลงานจากคุณเกรียงไกรวิหาร เป็นผลงานที่เล่าถึงคำว่าความสุขได้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ ไม่ว่าความสุขจะเกิดจากอะไรคนรอบข้าง คนรอบตัวแม้แต่ครอบครัวสิ่งแวดล้อมที่อยู่ หรือแม้แต่ตัวเราเอง การที่เราจะทำยังไงให้มีความสุขนั้น มันก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากๆเลยค่ะเราอยากจะชวนทุกคนมีความสุขกับตัวเองเยอะๆนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครอนุญาต และไม่ต้องทำให้ใครเดือดร้อนก็มีความสุขได้ค่ะ
สถานีต่อไป Next Station Happy ความสุขของนักศึกษาท่านหนึ่ง เริ่มแรก เริ่มจากสองสามีภรรยาที่ได้พบรักกัน การเดินทางครั้งนี้ ยาวนานจนไปถึงเกือบ 20 ปี ทั้งสองสามีภรรยาได้มีบุตรสาวด้วยกัน และนี่ก็คือบุตรสาวของทั้งสองสามีภรรยา และนี่ก็คือน้องน้อยสุดท้อง ชื่อนางสาวธัชพรนครศรี
และนี่คือคุณยาย ผู้เลี้ยงดูมีฉายาว่ายายแลม เมื่อตอน 13ไม่ใช่ หลายๆ ครั้งการหาคำตอบ เราจะสามารถตอบได้ทันทีเป็นอันดับแรกของการที่มีคำถามว่าความสุขของคุณคืออะไร ความสุขของเราก็คือครอบครัวนั่นเองค่ะ คืออันดับหนึ่ง number one เลยก็คือ family ของฉัน my family ครอบครัวของฉัน คือการที่เราได้อยู่ล้อมหน้าล้อมตากินข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกัน ชีวิตเปรียบเสมือนนาฬิกาเดินไปข้างหน้า ความสุขของเราก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆบางครั้งอาจจะอยู่ใกล้ตัวเพียงแค่นิดเดียว ความสุขเริ่มจากตัวเรา และนี่คืออีกหนึ่งความสุขที่น้องมิวได้ค้นพบ นั่นก็คือการรักตัวเอง การพาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆ การพาตัวเองได้ลองทำอะไรใหม่ๆ สะสมประสบการณ์ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวเอง ไม่มากก็น้อย เชื่อว่ามันจะพาเราไปสู่จุดที่เรียกว่า นั่นก็คือสมดุลของชีวิต เราต้องหาจุดที่พอดีกับตัวเรา ทำให้เรานั้นสบายกายสบายใจในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะทุกข์สุขเศร้าเสียใจ อย่าลืมภูมิใจในตัวเองนะคะ แค่ได้ทานอาหารอร่อยๆในทุกวัน ได้ทำอะไรในสิ่งที่ชอบ ได้เป็นตัวเองและได้จกส้มตำในแต่ละวันหรือทุกวัน ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแซ่บและนัว เพราะว่ามันอร่อยมาก การทานอาหารกินอิ่มนอนหลับ ขอให้เป็นอย่างนั้นในทุกวันในช่วงเช้ากลางวันเย็น ว่างๆหาอะไรเติมไฟกันหน่อยนะคะ ทุกคนกับงานอดิเรกของเรานะคะ นั่งลมชมวิวการไปพบกับศิลปินที่ชื่นชอบ ก็เป็นการเติมแรงใจหรือว่าเสริมกำลังใจให้เราได้มองอะไรต่างๆ นานาได้กว้างยิ่งขึ้นนะคะ และนี่ก็คือการไปเจอศิลปิน แล้วก็การไปคอนเสิร์ตไปแฟนมีตจะบอกว่าขอบคุณสปอนเซอร์ต่างๆ ที่เข้ามา เราได้รับโอกาสนั้นแล้วนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณมากๆที่เราได้มีวันนี้ได้มาพบกับศิลปินนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เอ็นดูแล้วก็สนับสนุนนะคะ บัตรแต่ละอย่างแต่ละอันที่ได้มาหรือแม้แต่ของฝากจากผู้ใหญ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
และ
ที่สุดแล้วอยากขอบคุณตัวเอง อยากขอบคุณครอบครัว อยากขอบคุณแรงบันดาลใจต่างๆ ขอบคุณสิ่งที่เข้ามาในชีวิตโอกาสประสบการณ์ และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ขอบคุณทุกอย่างเลยค่ะ